สวัสดีค่ะ นางสาว Benjawan Meesuwan ม.5 2ที่11ค่ะ สรุปสูตรฟังก์ชันตรีโกณมิติ cos กำลังสองเซตาบวกไซน์กำลังสองเซตาเท่ากับ1 cos a ลบ b เท่ากับ cos a cos b บวก sin a sin b cos a บวก b เท่ากับ cos a cos b ลบ sin a sin b sin a ลบ b เท่ากับ sin a cos b ลบ cos a sin b sin 2 a บวก b เท่ากับ sin a cos b บวก cos a sin b tan a ลบ b เท่ากับ tan a ลบ tan b ส่วน1บวก tan a tan b tan a บวก b เท่ากับ tan a บวก tan b ส่วน1ลบ tan a tan b sin 2a เท่ากับ2 sin a cos a cos 2a เท่ากับ cos กำลังสอง a ลบ sin กำลังสอง a cos 2a เท่ากับ1ลบ sin กำลังสอง a cos 2a เท่ากับ2 cos กำลังสอง a ลบ1 tan 2a เท่ากับ2 tan a ส่วน1ลบ tan กำลังสอง a 1บวก tan กำลังสองเซตาเท่ากับ sec กำลังสองเซตา1บวก cos กำลังสองเซตาเท่ากับ cosec กำลังสองเซตา